อ่าแนะนำตัวเอง
ค่ะ ชื่อดาค่ะ คือ อายุ 42 ปีค่ะ โรคประจำตัวนะคะก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นผู้ป่วย หนูเป็นผ่าตัดรังไข่อะค่ะ เป็น dermoid cyst มันจะเป็นก้อนเท่าตะกร้อค่ะ แล้วมันจะมีกระดูก แล้วก็จะมีเส้นผม ก็จะเป็น น้ำที่อยู่ในซีสต์นะคะจะเป็นสีเหลือง ถ้า ตรง dermoid cyst นะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณหมอผ่านะคะ ห้ามให้แตก ถ้าแตกคือมัน จะทำให้ตัวลำไส้อะค่ะ แข็ง แล้วก็มันจะก็
อืม
ไม่แน่ใจว่ามันจะกลายเป็นโรคอย่างอื่นได้ไหม
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้คุณหมอก็ผ่าตัดหน้าท้องอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอาออกมาทั้งลูก
อืมอืม
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ ก็คือผ่าตัดครั้งแรก
อ่า
ครั้งที่สองก็จะเป็น เลาะ หนูผ่าตัดข้างขวาทิ้ง หนึ่งข้างนะคะ
ผ่าอะไรทิ้ง
รังไข่ค่ะ
รังไข่
รังไข่ออกไปข้างหนึ่งเหลือข้างซ้าย ข้างซ้ายผ่าตัดครั้งที่สองก็คือจะเป็นเลาะรังไข่ออก มันจะเหลืออยู่นิดเดียวค่ะ ตอนนี้ก็คือพอเวลา แล้วหนูก็ไปทำ IVF แล้วก็กระตุ้นไข่ สองรอบ
อืม
ค่ะ ก็คือได้ไข่มาแค่5ใบ
อืม
ค่ะ ครั้งแรกได้3ใบ ครั้งที่สองได้2ใบ
อืม
ก็คือค่ะ ทีนี้มันอาการที่ตัวเองได้รับ จากที่ตัวเองเป็นซีสต์แล้วก็ ผลจากการผ่าตัดแล้วก็กินยาอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เวลาเราทำ IVF มันจะกระตุ้นเวลาฉีดยาเข้าหน้าท้องอะค่ะ มันก็จะทำให้ตัวเราบวมอ้วน เพราะแล้ว เวลาเราเอารังไข่ออกข้างนึงเนี่ยค่ะ มันฮอร์โมนเพศหญิงมันจะไม่สมดุลใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ มันก็ทำให้เราตัวอ้วนแล้วก็บวมน้ำ เวลาเราเข้าห้องน้ำอะค่ะ
อืม
ปัสสาวะมันจะปัสสาวะคือไม่หมด
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเข้าห้องน้ำอีกรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นประมาณนั้น
อืมค่ะ
กลางคืนก็จะนอนไม่ค่อยหลับค่ะ จากที่ได้กินบูเข้าไปอะค่ะ ก็ ทำให้นอนหลับ แล้วก็ปัสสาวะก็คือมันจะรู้สึกว่าเราสบายตัวค่ะ แล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วยหนูลืม
อืมอืมอืม
ค่ะเป็นภูมิแพ้ก็คือเช้ามาหนูจะตื่นมาคือจะจามจามจนถึง9 โมงเช้า น้ำมูกก็จะไหลตลอดเวลา
อืม
ค่ะ พอกิน ตัวบูเข้าไปนะคะ ก็คืออาการจามไม่มี
อืม
ค่ะ หนูเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เป็นมาตั้งแต่อายุ
ค่ะ
น่าจะเริ่มเข้าวัยที่มีรอบเดือนประจำเดือนนั้นนะคะ
อ่าอ่าค่ะ
คือหนูก็จะเริ่มเป็นมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
อืม
เป็นจนอายุจน
จนปัจจุบันอ่า
ทุกวันนี้จนมาเจอบูค่ะ
อ่า
จนมาเจอแวกกรุ๊ปค่ะที่นี่ค่ะ
อ่า
แล้วทุกอย่างก็โอเคมาก
โอ้ยขนลุกเลยเออโอ้เท่ากับเปลี่ยนชีวิตเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าอืม
ก็ตอนนี้ก็คือกลางคืนพวกหนูจะไม่ค่อยตื่น หนูจะไม่ค่อยตื่นกลางคืน
หนูจะหลับสนิทเลย
ใช่ค่ะแต่
อันนี้คือทานวันละกี่ซองคะ
วันละซองค่ะ ตอนเช้า
ทานเช้า
ทานเช้าท้องว่างค่ะก็คือก่อนจะกินอะไรทุกอย่างพวกหนูจะกินตัวนี้ก่อน
คือตื่นเช้ามาก็คือชงบูทานเลยอันนี้คือทานเดี่ยวๆเลย
ค่ะ ใช่ หนูจะมีกินกับวิตาเซล
ผสมกับอะไรไหมคะ อ่าฮะ
แล้วก็มีวิตาเซลใช่ไหมคะผสมกับตัวบู
อ๋อก็คือใช้น้ำธรรมดาปกติ
ค่ะ ค่ะ
ใส่วิตาเซลแล้วก็ผสมกับบูตรงนี้อ๋อค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็รีเซิร์ฟ ที่เป็นกล่องสี
อืม
นี่ค่ะ
ก็คือเป็นอย่างนี้นะคะค่ะตัวนี้
ใช่ใช่ค่ะพวกหนูก็จะมีค่ะ
จะทานอันนี้ด้วยอันนี้ทานตอนมื้อไหนคะ
เช้าค่ะเช้าเหมือนกันเลยค่ะ
ทุกอย่างทานเช้าหมดเลย
เช้าก่อนกินข้าวค่ะแล้วก็พอทานเสร็จ ก็คือจะไม่เหนื่อยอะค่ะพอกินถ้า กินรีเซิร์ฟค่ะจะไม่เหนื่อยเลยคือจะตื่นปกติเมื่อเช้าพวกหนูก็ตื่นประมาณตีสี่สี่สิบสี่สิบแปด
อืม อืม
45 48 อะค่ะ
อืมอืมอืม
ตื่นตี 5ได้แต่ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้กินเลยอย่างเงี้ยค่ะมันจะเช้าจะไม่ค่อยอยากจะตื่นมันจะเพลียมันจะงัวเงียค่ะมันจะ
อืม มันจะเพลีย
ซึมซึมแบบมันจะ
มันจะ
<laughs> มันจะเหมือนเราแบบไม่ค่อยอยากจะตื่น
อ่า
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้น
ค่ะมันจะ ซึมซึมอะค่ะ
ซึมซึม <laughs> หนูบอกอาการไม่ถูก
ได้ ศัพท์อีกอันหนึ่งแล้วมันก็จะแบบเหนื่อยแบบเหมือนเชื่องช้าเฉื่อยอะไรอย่างนี้ไหมอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะประมาณ
โอ้ฟังงี้เป็นไงคะเนี่ย อันนี้ก็คือผลลัพธ์แบบรู้สึกมีสุขภาพดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลย
ค่ะ
ก็ได้ผลดีกับคนที่เป็นภูมิแพ้
ใช่ค่ะ
คือรู้สึกว่าเห็นจริงๆแล้วอ่ะตัวนี้นะคะตัว Reserve กับตัว Vidacell เนี่ย คือตัวนี้นะคะนี่คือ Vidacell ที่พี่ดานะคะ พูดถึงเนาะที่ผสมสองอย่างตรงนี้เนี่ยกินด้วยกันใส่น้ำมากินด้วยกันอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้และตัวนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ด้วยเหมือนกันคือคนทำไมถึงได้พูดเรื่องนี้มันไม่ใช่ยารักษาโรคแต่มันเป็นอะไรที่ ไม่ใช่ยารักษาโรคแต่เป็นอะไรที่เราทานเข้าไปแล้วมันไปช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะคะก็ ทำให้ได้ผลลัพธ์กับเรื่องของตรงนี้เลย
ค่ะ
มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นมากค่ะมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากกับสำหรับคนที่ป่วยแล้วแบบมีภาวะที่เรารู้สึกว่าเราแบบ คือมันเป็นอาการที่บ่งบอกเราตลอดเวลาเราจะหงุดหงิดเราจะทำอะไรแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเขาเตือนเราตลอดเวลา ค่ะ มันแต่พอ
ชีวิตเราก็เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะมันอัศจรรย์บอกจนอาจจะเวอร์ไปนิดแต่ว่ามันก็จริงๆ
ก็เท่ากับเรามีความสุขในชีวิตขึ้นมีความมั่นใจในทุกอย่างมากขึ้น
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทานนานแค่ไหนนะคะที่เริ่มต้นที่
หนู หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
นี่คือ1 สัปดาห์เรารู้สึกอย่างนี้ตอนนี้ทานมานาน
ใช่ค่ะ
ยังทานต่อหรือว่าเพิ่งทาน
กล่องแรก พวกหนูซื้อกล่องแรกแต่ว่าอยู่กันสองคนใช่ไหมคะก็จะ30ซองก็จะหารสอง
ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะหมดไปแล้วก็หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะมันยังไม่เข้าไทยใช่ไหมคะเสร็จแล้วพวกหนูก็รอเพราะยังไม่ได้ทานมันก็จะเหมือนกับรู้สึกว่าเราเหนื่อยอะค่ะ
อืม อืม
เราเพลียเราเหนื่อยเรามันก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะบอกว่า แบบ แต่พอก็ได้กล่องที่สองเพิ่งได้ทานได้แค่วัน สองวันค่ะทานเมื่อวานกับทานวันนี้เพิ่งได้เพิ่งบูเพิ่งเข้ามาค่ะสั่ง
อืม อืมอืมอืม
กับพี่
อ่า
ลีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ก็ได้ทานเมื่อวานกับวันนี้ ค่ะ
โอเคก็ชีวิตก็
วันนี้
กลับมาดีขึ้น
ค่ะ
แล้วตอนนี้ตอนที่ทานไปอาทิตย์หนึ่งตอนที่ทานไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ของมันหมดเนี่ยตัวนี้มันหมดเนี่ย
ก็คุยกับ ที่ปรึกษา ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อาการมันจะ เหนื่อยๆอะค่ะ
แล้วไอ้ที่เราเป็น ที่เราจามหรืออะไรประมาณนี้เป็นยังไง
กลับมาค่ะก็คือจามจามจามแล้วก็น้ำมูกไหลแต่ว่าน้อยนะอาการจะน้อยลงค่ะคือจะไม่เหมือนตอนแรกที่เรามีอาการเยอะ
กลับมา อ่า อ่า อ่า
แต่พ
อืม
อหายไปนี่ คือเราไม่ได้ทานใช่ไหมคะก็จะมีอาการเหมือนกับเริ่มน้ำมูกเราเริ่มจะไหลอีกแล้วแล้วก็จามน้อยลงก็คือแค่ รู้สึกอาการกลับมาประมาณจามครั้งสองครั้ง ค่ะ
โอเค
ก็เลยคุยกับที่ปรึกษาคุยกับพี่เก๋กับพี่นุชนะคะแล้ว
ยังต้องกินต่อละเดี๋ยวเราจะทานต่อเนื่องไปนะคะเราจะเข้ามาไทยละ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันที่16เนี่ยเขาจะเปิดขายละนะคะ
ค่ะ
เราลองดูอีกทีนึงว่าพอเราทานต่อเนื่องอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
พอทานต่อเนื่องแล้วแล้วลองหยุดดู
ค่ะ
แล้วดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ลองของเหมือนอย่างน้องสาที่บอกนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณ
ค่ะ
เรียกพี่ดาหรือน้องดาดี
น้องดา
น้องดานะคะมากเลยค่ะ